โอ้ หิวมากๆเลย ฉันชอบกินแซนด์วิช มีทั้งผักกาดหอม เนื้อ และขนมปัง โอเค เรียบร้อยแล้ว เบลล่า ทำไมเหรอเอมี่ ใจเย็นนะอย่าตื่นเต้นไป แซนด์วิช100ชั้น โอเค ยอมรับการท้าทาย เริ่ม นี่น่าจะเป็นแซนด์วิชที่แจ่มที่สุดของปี 2019 เลย อย่าจับสิ ดูนี่สิ ขอนำเสนอแซนด์วิชหอไอเฟล มากินกันเถอะ โอ้ เอมี่ ฉันขยับไม่ได้เลย ไม่เอาแล้ว ฉันกินอะไรไม่ได้แล้ว ฉันรู้สึกจะอ้วกล่ะ เอมี่ ฉันไม่รู้จะใส่สีไหนดี แดงหรือเหลือง เอมี่ ช่วยฉันเลือกหน่อยสิ แน่นอน อันนั้นสวยดี เร็วเข้า เร็วเข้า เร็ว นั่นแหละ ลุย เอมี่ เอมี่ โอเค เบลล่า อยากได้คำตอบสินะ ใส่100ชั้นไปเลย รับ เอาไปเลยเบลล่า ทีนี้จะได้ไม่ต้องเลือก เธอสามารถใส่ทุกสีได้ในครั้งเดียวเลย หนัก มาก โอ้ พระเจ้า นี่มันน่าหงุดหงิดจริงๆ รู้งี้เลือกสีแดงดีกว่า ทั้งร้อนแล้วก็อึดอัดสุดๆ เฮ้ย โอเค ไปต่อ ต้องทำได้อีก อีกหนึ่งชั้น และยังมีอีกหลายชั้นที่ต้องใส่ เฮ้ย ยืดเข้าไป ต้องใส่ได้ มันติด ต้องทำได้เบลล่า ใส่เสื้อเยอะๆแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ตอนนี้เธอดูบวมขึ้นเยอะเลย ฉันขยับไม่ได้ หายใจไม่ออก และใส่เข้า เอมี่ เอาผมฉันออกที ผมฉันโดนดึง ไม่ ใส่เข้าไป ไม่ เบลล่า ก็ได้ มันใส่ยาก เหงื่อแตกหมดแล้ว เอาจริงเหรอ เอมี่ โอ๊ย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 พอเถอะ มันใส่ไม่ได้แล้ว ต้องได้สิ ยืดแขนออกมา เร็วเข้าเบลล่า ใส่เข้าไป ฮึบ อย่าดันหน้าสิ โอเค ใส่กางเกงไม่ได้แล้ว แต่ใส่หมวกได้นะ ใช่แล้ว หมวก ใส่เข้าไปอีก เดี๋ยว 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 อย่าขยับ ใกล้เสร็จแล้ว ใส่เข้าไป เยี่ยม เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ยังก่อน ต้องแจ็คเก็ตด้วย ไม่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  หยุดนะ เอมี่ ไม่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  เอมี่ หยุดก่อน จะล้มแล้วเนี่ย ฉันทรงตัวจะไม่อยู่แล้วนะ และผูกโบด้วย อ่ะ เอานี่ไป น่าจะช่วยทรงตัวได้ โอ้ ไม่นะ ฉันจะล้มแล้ว
ถ้าพูดถึงคริสต์มาสก็ต้องตกแต่งต้นไม้ สวยจังเลย เธอทำอะไรกับต้นไม้ของเราน่ะเราไม่มีของตกแต่งต้นไม้เลยเหรอ นั่นสำลีใช่ไหมเนี่ย สวยใช่ไหมล่ะ ไม่เลยจูลี่เอาด้านของฉันไว้ข้างหน้าดีกว่า ว้าวทาดาทีนี้ค่อยเหมือนคริสต์มาสหน่อย ตอนนี้ก็เหลืออย่างสุดท้ายต้นคริสต์มาสจะขาดดาววิบวับอยู่ด้านบนนี่ไง ฉันชอบมันจังเลยทีนี้ก็ถึงช่วงพิเศษแล้วหิมะปลอมไง จูลี่ไม่นะ อุ๊ปส์เจ้าหิมะง่อยนีออน สีเขียว หิมะง่อยๆ พอกันที บ้าจริงแล้วฉันก็มีหิมะเส้นที่เธอต้องการด้วย ได้เห็นเส้นง่อยๆเยอะแยะแน่มาเริ่มปาร์ตี้กันเลยดีกว่า ชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วเฮ้ยอย่างน้อยมันก็ไม่เจ็บนะอันที่จริงก็รู้สึกดีเหมือนกัน ดูสีสวยๆพวกนี้สิ เริ่มน่าสนใจขึ้นแล้วตรงนี้ด้วยใกล้เสร็จยังไคลี่ เออเย่เสร็จแล้วล่ะ ถ้าฉันขยับได้จะจัดการเธอเป็นพิเศษเลยไคลี่ มันไม่เลอะเสื้อใช่ไหม <laughs> สุขสันต์วันคริสต์มาสจูลี่ซานต้าเหรอฉันเห็นนะว่ามีบางคนซนน่ะทำไมทุกคนถึงชอบทำแบบนั้นเวลาเห็นฉันกันนะ เธอทำอะไรน่ะ จูลี่อยู่ไหนนะ ไม่มีของขวัญให้เธอนะซานต้าเดี๋ยวก่อน
หนังสือนี้ประหลาดแฮะ ฮะ อ่ะ
ฮัจิ้ว นั่นใครจอมหลานฉันป่วยเหรอ พัดลมนี่เป็นตัวการแน่ๆที่ทำให้หลานฉันหนาวก็นะเราจะปล่อยมันไว้ไม่ได้แล้วต้องปิดมันซะ
หาเกิดอะไรขึ้นกับพัดลมเนี่ย
ไหนขอแตะหน้าผากหน่อยสิไม่สบายหรอ ไม่ดีเลยยายไม่ชอบห่มผ้าไปเลย100ชั้น
ไม่นะยายไม่เอา
ห่อพลาสติกแบบนี้แหละจะได้ไม่หนาว ห่อให้เป็นแหนมแบบนี้เลย
ยายไม่ต้องเวอร์ขนาดนี้ก็ได้นะครับ
ต้องสิยายต้องเล่นใหญ่ วู้ เร็วขึ้นอีก
คือมึนหัวจะเป็นลมแล้ว ยังห่อไม่พออีกเหรอครับ จะต้องห่อไปอีกกี่ชั้นกันเนี่ย
อ่ะพอแล้วที่หน้าอกทีนี้มาที่แขนกัน นี่เพิ่งเริ่มเองเนาะ ถึงเวลาเร่งอีกรอบ ยายจะห่อให้ทั่วทุกตารางนิ้ว แล้วก็กรรไกร
ระวังหน่อยนะครับยาย
โอ้ยเลิกบ่นนะยายไม่ให้โดนหลานหรอกต้องอย่างนั้น ยายผ่าครึ่งมันเรียบร้อยแล้ว
ว้าวจะว่าไปก็เจ๋งนะเนี่ยขอบคุณครับยาย
แหมหลานก็รู้ยายรักหลานจะตายฮะฮะฮะเจ้าโอ้ยายแพ้อากาศ
เดี๋ยวผมมีวิธีครับยาย
เอาเลยห่อยายให้เป็นแหนมเลย
ขอเล็มตรงนี้อีกนิดนึงยอดเยี่ยม
เฮ้ยหวัดดีเพื่อน เล็มหนวดให้หน่อยสิ เอาออกนิดเดียวนะ นิดเดียวเท่านั้น
ได้เลยครับไม่มีปัญหา คลุมผ้าเลยเดี๋ยวจัดให้ผมใช้กรรไกรแบบละเอียดให้เลยนะ มือเล็มหนวดตัวจริงต้องผมเท่านั้น และเพื่อความแม่นยำ yes ต้องออกมางามแน่ๆ เสร็จแล้วครับงดงามมาก
อ๋อหนวดฉัน นายทำอะไรเนี่ย
ไม่ชอบงานศิลป์ผมเหรอได้มาเจอ challenge 100 ชั้นเลย
ไม่มีทาง รับคำท้าก็บ้าแล้วเหอะ
ก็ได้
โอ้ย นายดึงหนวดอีกครึ่งหนึ่งฉันออกไปทำไม
อ่ะเอาหนวดใหม่ไปเลย แล้วก็เริ่มโปะแบบนี้
ชักจะเพี้ยนกันไปใหญ่แล้ว
เงียบๆฉันต้องการสมาธิ อ๋อใช่นึกอะไรออกแล้ว นี่แหละต้องเจ๋ง แทนแทนนวด100ชั้นเรียบร้อย ดูสิสวยออกเนอะว่าไหม
นี่มันเยอะไปละมั้ง โอ้ไม่มันจักจี้จมูกฉัน เฮ้อชิว หนวดเต็มไปหมดเลย